เกน้ำเกมเมอร์อีกแล้วนะครับ มาครับน้ำเกมเมอร์ แล้วก็มีแขกท่านที่ไม่ได้รับชนมาเลยครับกระโดดมาเลยครับ นี่ครับคนนี้ครับชื่อ คุณเต้อุ้ย อุ้ยยายาเจ็บเจ็บ
ต่อยต่อย
แล้วก็มายุกจะมาเล่นกัน map อีแอบเฮ้ยแต่อย่าไปเอาของงั้นเราเอาเข้าไปเอาของ
ของกิน
งั้นเข้าไปเอาของอีกฟักของกันแล้ว
โอ้ของอีกฝั่งดีเลย
ไม่ดี มันมีของน้อย
มีดาบด้วย
ไม่มีดาบ
แอปเปิ้ล
มันไม่มีอันมันไม่มีดาบ
เอ้ยอันนี้มีแอปเปิ้ลแล้วก็ กางเกงแล้วก็
นี่มันดาบเอง
เออหน้าข้างหลัง
มันไปกิน มันยังมีกินบากปีคิวติดปากไอ้ติดอะไรตรงนี้
เมื่อกี้เราต้นไปด้วย
ติดแต่ <laughs> กินเลย มาเตะมาแล้วนี่แอบมานับ มาเตะยางยิงยางปากกระ
เป๋า
ยิงทุบอ้าว
หนูหนึ่งมาหนึ่ง
ผมขอไปหาที่นับกันนะครับ
ไม่ต้องนะ
ได้ งั้นตายก่อนนะ นี่ครับผมหาอะไรทำดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราไปแอบดูเต้ใครที่เป็นต้องไปตั้งนั่งตากพัดลมเอ้ยไม่ใช่ใครที่เป็นต้องเต้เป็นใครที่เป็นไม่อดตากพัดลม อุ้ย พอไปเข้า GTA แล้วงั้น อุ้ย อาคลิปโย เฮ้ยแอบได้แค่ใกล้ๆบ้าน MC นะ แล้วก็ในบ้าน MC ในบ้าน MC แล้วก็ต้องแต่ต้องใกล้ชิดกับบ้าน MC ด้วยนะ ไม่ใช่เดินไปไกลมาก จะมีการบ้านซ้ายกับบ้านไม้แล้วก็ข้างนอกกับข้างใน ตืดตืดแต่ยังผู้ชมนี่รอจนเบื่อแล้วนะ ตอนแอบฮะแอบนานดิ
หาที่แอบอยู่
ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ตืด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  ตืดตืด ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด ตืดแล้วมึงเล่นเสร็จยังมึงช้ากว่าทุบหินอีกนะทุบหินแตกไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ยังท่านผู้ชมเบื่อแล้วเนี่ยผ่านไป3 นาทียังหาแยกไม่ได้นะ
เอาแล้วแล้ว
ให้ไปละห้ามแอบใต้ดิน
เอาเลย
โอเคบายอยู่ด้านไหน
บ้าน
อยู่ข้างนอกข้างใน
เออ
ตืดตืดตืด ตืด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 
เมื่อกี้ลืมกดยอม
หรออีกสัตว์
เออแต่ตอนนี้กดทำแล้ว
หนอเนี่ยมันอยู่ไหนวะ ทางไหนบ้านตีน่าจะข้างมีในไหนวะ มันแอบนานมันก็ต้องอยู่บนภูเขาสิ อะไรเนี่ยใครขุดอะไรวะไม่รู้ แต่ห้ามนี่อย่าห้ามหนีนะ ขึ้นไปบนภูเขาก่อน แล้วห้ามกดตัวเองห้ามไปวางบล็อกอะไรคนที่นั่นอะ ห้ามไปวางบล็อกอะไรคนที่เป็นอะไอคนที่ยังไม่เป็นอะไอคนที่แอบอะห้ามไปวางบล็อกอะไรนะ ห้ามไปทุบบล็อกอะไรด้วย มันอยู่ไหนวะ ปีนภูเขาก่อน ดึบกระดึบ อะไรอยู่ข้างล่างก็ได้ What the fuck ซีดเลยเนี่ยเรา มันอยู่ไหนวะ เสียงอะไร ตกต้นไม้ เขาบอกว่าห้ามตีเลยไม่ใช่เหรอตี
ไม่ตี
เสียงอะไรตกต้นไม้พี่ เสียงอะไรวะ เสียงประสาทมาจากผี ไม่รู้ดิ ขึ้นบันไดไปเถอะ เห็นแล้วมันอยู่ทางนู้นเหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมกดยอมอ่ะตายแล้ว
อยู่ไหนวะลืมแล้ววะ เต้นหนีหรอเมื่อกี้
เออที่เดิม
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไกลยังวะตอนนี้ อยู่ไกลยังวะ น่าจะแอบอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า อ้าวเห็นดูว่าเป็นไอเต้แต่งั้น เมื่อกี้มันแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอได้เห็นชื่อแถวๆเนี้ย มันอยู่แถวๆบล็อกทรายเหรอใช่ปะวะ พื้นได้เหยียบพื้นแหละ
อะไร
ได้เหยียบพื้นทรายอะ ต้องดูทางนี้ให้มันมั่นใจขึ้น
น้ำไป เลยเมื่อกี้เกือบแล้ว
เกือบแล้วมันที่ไหนวะ ไอสัตว์นี่มันซ่อนเนียนจะหาย ฉันเจอกู เห็นแกะเป็นไอเต้อีกแล้วแต่ ตรงนี้ใครตบบอกอะไรโอ้โหเจ็บ ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้ที่เราอยู่ตรงนี้เราจะตบ ใครที่เจอตัวไอเต้แล้วบอกด้วยใครที่เจอตัวไอเต้แล้วบอกด้วยขึ้นก่อนขึ้นกระดึบกระดึบ อ๋อเนี่ย โคตรเขียด ปูเขียดเจ็บ ดูแถวข้างบนก่อนดีกว่า อะไรวะมันหัวเราะ มันอยู่ทางไหนวะ ตรงนี้ใครตอบบล็อกวะเนี่ย ไอ้เต้นี่เลย มันต้องเป็นรูนะไอ้เหี้ยเต้โอ้ไอ้เต้บอกหาแอบใต้ดินไม่ใช่หรอ
ไม่ได้แอบนะดินนี้
นี่มันไม่ใช่ใต้ดินเนี่ยใต้ดินเนี่ยติดเลยเนี่ย
นี่นี่จะรอ
ก็ได้ยังไง
นี่ กระโดดกระโดด
เต้ถอยถอยบล็อก
เฮ้ยเรากำลังถอย มันนั่งไม่ได้
จะตาย งั้นมันก็ไปตายพอเราหาเต้เนี่ยมันแอบใต้ดินแล้ว
ว้าว
เย่เต้เร็ว
ตกน้ำ
มึงอยากแกล้ง
เฮ้ยเจอเราได้แล้วเราได้ดีด้วย
อะไร
ดี เราจะฆ่าเรา
มันก็ให้ขึ้นไง เต้
ชักไล่ล่าแล้ว
เต้ยา ไอเต้มาเต้ไปเกิด เต้บอกว่าอย่าแอบใต้ดินไงเมื่อกี้
อ้าวมันไม่ได้ใต้ดินเลย
ก็เต้ก็ถูกบอกอะไรพวกนี้นี่นั่นมันก็แอบใต้ดิน เต้ไปดิเร็ว
อ้าว
พงตาย
อ๋อ เลย กูระแวงนับนะ
พงตายเขาไม่ให้นับสัตว์
อาบีบีเบ ไม่ใช่ เราจะนับอยู่ในบ้านเรา
ไอเต้ไปนัดตรงที่เกิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอโทษครับที่มีคนเป็นควายอยู่ครับ
ไม่ไม่ ไม่
เร็วไอเต้พ้องนายเหรอ
เสร็จแล้ว แล้ว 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 ไอ้เอ็มซี
อันคิดกับติ อันคิดกับเต้นี่แม่งลำบากจัง
เจอแล้ว
มัน ก็บอกว่าอย่าไปถูกบอกอะไรเต้จะไปถูกทำไม เต้เราเต้มานั่งตรงนี้เราไม่ได้นั่งตักลงมา อยู่ตรงที่จุดเกิดยัง ตอนนั้นเต้ถูกบอกได้แล้วก็ต้องถูกบอกได้
ถ้าเราไม่ปิดบน
เราก็ไม่ได้ปิดไง เอาเลย
หมดแล้วนะ แบตหมดแล้วนะฮะ แบตหมด
หาไปก่อน เราอยู่ บ้านหมาอยู่ข้างนอก อยู่ใต้ดินเหมือนเต้แต่ไม่ได้ปิด เกือบแล้ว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  เห็นชื่อใกล้ๆมาก เห็นชื่ออยู่ตรงเนี้ย เอ้ยเจ๊ไม่ได้กดเลี้ยว โอ้ยมันเปินไปไกลแล้วมึงเห็นชื่อแล้ว มันเดินไปไหนแล้ววะ แต่เต้กำลังถอดหญ้าเหรอ เนี่ยมันย่องเหรอเต้ แกย่องทำไมเพื่อน ไปเมื่อกี้เพื่อไปถูกบล็อกกบไหม
โอ้โห
ฮะ อุ้ยเริ่มไกลแล้วไกลแล้วเริ่มไกลแล้ว ไกลแล้วโอ้โหไกลมากไกลมันยังไม่เห็นเลย ไกลมากไกลไกลแล้วไกลโอ้ไปไกลแล้วโอ้โหเสียดายนะหนู ไกลแล้ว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  มันกำลังทำอะไรอยู่ โอ้ยพอเรากดนี้เราพอเรากดให้เรากดพอเราไม่ย่องนี้เต้เห็น
แบตหมดแล้ววะ
พอเราไม่กดย่องนี้ไอ้เต้เห็นแน่นอน ดึงดึงดึงมันจะลงมาทำไมต่อยต่อยอะไร โอเคไปยายแค่นี้แหละเอาต่อยหนึ่งต่อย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  ฮะเราก็ต่อยเตะกระโดด เอาไอ้เตะ กระโดดกระโดดต่อยต่อย ไปไปไปเอา เหี้ย มาเราเป็นแล้วเราอยู่ในหลุมนี้แหละ
แบตเราหมดแล้ววะ
มันก็ช้าดิ
แล้วก่อน
บาย แล้วก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดี